สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบูรณาการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลาง อริยมรรคมีองค์8ประการนะครับคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ยุคนี้ต้องบอกว่าไปไกลจริงๆนะครับนะไปถึงระดับที่เล็กนะระดับที่เรียกว่านาโน นะระดับพิโค นะ เรียกว่าเล็กมากนะครับ ก็ไปจนถึงนะความเชื่อมั่นนะครับว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นเครื่องมือที่พิสูจน์อะไรได้ทุกอย่างนะหลายคนจึงมีความเชื่อมั่น นะวิทยาศาสตร์จะพิสูจน์พุทธศาสนาได้ด้วยนะพิสูจน์ความเป็นพุทธะต่างๆได้ด้วยนะเพราะว่าความที่เชื่อมั่นในเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์นะที่ส่องเล็กละเอียดลงไปในระดับปรมาณูนะครับอย่างควอนตัมฟิสิกส์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แต่สิ่งที่จะมาชวนคุยกันในวันนี้ก็คือว่านะครับถ้าเราเอาวิทยาศาสตร์เนี่ยนะไปตรวจวัดพุทธะ ก็เหมือนเอาบอลลูนนะครับบอลลูนที่มันลอยอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยมันไม่สามารถพ้นบรรยากาศโลกไปได้ไม่สามารถลอยเหนือออกไปจากโลกใบนี้ได้เพราะถูกแรงดึงดูดอยู่เนี่ยนะก็เป็นเสมือนว่า นะถ้าเราเอาวิทยาศาสตร์ไปตรวจวัดนะพุทธะก็เหมือนเอาบอลลูนเนี่ยแหละครับไปตรวจวัดสำรวจนะครับ “เอกภพ”นั่นเองหรือ universe นะครับ ที่เป็นเช่นนี้นะครับเป็นเพราะว่าถ้าเราศึกษาเรื่องของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับ scientific method เนี่ย หลักการทางวิทยาศาสตร์ก็คือการสังเกตนะครับแล้วก็มานะทำการ ตั้งสมมุติฐานต่างๆนะทำการ ทดสอบนะทำการทดลองนะครับแล้วก็ไปทำการวิเคราะห์ข้อมูลนะแล้วจึงสรุปผลออกมานะครับว่าเป็นอย่างไรแล้วก็เริ่มวนกลับไปใหม่นะในกระบวนการสังเกตต่างๆ เพราะถ้าเราเข้าใจกระบวนการนะครับศึกษาทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะใช้กระบวนการนะครับการสังเกตผ่านทางตาหูนะจมูกลิ้นกายใจความนึกคิดอะไรก็แล้วแต่นะใช้ความสังเกตนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะก็มาตั้งสมมติฐานนะครับแล้วก็เก็บรวบรวมข้อมูลนะทำการทดลอง นะแล้วค่อยมาใช้ความนึกคิดใช้ตรรกะเหตุผลหาตัวแปรต้นตัวแปรตามอะไรก็แล้วแต่นะควบคุมสิ่งแวดล้อมต่างๆนะเพื่อสรุปผลนั่นเอง ซึ่งถ้าเราสังเกตเห็นว่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็คือการใช้นะครับหลักการที่เรียกว่าขันธ์ห้า นะคำว่าขันธ์ห้านี่ก็คือนะเราใช้ประสาทสัมผัสของเราในรูป นะใช้เรื่องของการรับรู้จากประสาทสัมผัสนะที่เรียกว่าวิญญาณนะทางตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ความนึกคิดเนี่ยนะครับนะเป็นเครื่องมือนะเรียกว่าขันธ์ห้านะครับแล้วก็ใช้เรื่องของความจำได้หมายรู้เรียกว่าสัญญา นะครับแล้วก็ใช้เขาเรียกว่าสังขารก็คือการคิดวิเคราะห์ นะความนึกคิดนะปรุงแต่งต่างๆนะในการนะนำสิ่งที่สังเกตเห็นได้นะผ่านทางวิญญาณ นะทางตาหูต่างๆนะครับผ่านทางความนึกคิดต่างๆเนี่ย นะเพื่อจะมาประมวลและสรุปผลนะเพราะฉะนั้นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยหนีไม่พ้นขันธ์ห้านะขันธ์ห้าก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเอากระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมาตรวจวัด นะมาตรวจจับความเป็นพุทธะเนี่ย ความเป็นพุทธะเนี่ยมีความหมายก็คือว่านะจิตผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะคำว่าจิตผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ยแปลว่าจิตนั้นก็คือสิ้นกิเลสสังโยชน์นะขั้นต่ำก็คือสิ้นกิเลสสังโยชน์3นะขยับสูงขึ้นไปก็เป็นกิเลสสังโยชน์5แล้วก็กิเลสสังโยชน์10นะซึ่งเป็นส่วนที่เหนือไปกว่าขันธ์5นะครับ นะคำว่ากิเลสเนี่ยกิเลสตัณหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในขันธ์5นะครับมันไม่ได้อยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะครับ แต่เจ้ากิเลสตัณหาเนี่ยก็คือโจทย์ใหญ่สูงสุดเนี่ยนะคืออวิชชาเนี่ยมันอยู่ในจิตนะฮะ มันเข้าไปนะผสมรวมกับจิตนะเพราะฉะนั้นกระบวนการนะที่เราจะไปรู้นะเกี่ยวกับสัจธรรมความจริงในอริยสัจสี่นะในเรื่องของมรรคผลนิพพานเนี่ย จึงใช้กระบวนการของขันธ์ห้านะเข้าไปตรวจวัดไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจก่อนว่าเรื่องของมรรคผลนิพพานเนี่ยเป็นเรื่องที่สูงไปกว่าขันธ์ห้านะขันธ์ห้านี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเนี่ย นะมันเป็นเรื่องของจิตนะกิเลสตัณหาไม่ได้อยู่ในขันธ์ห้ากิเลสตัณหามันอยู่ที่จิต นะเพราะฉะนั้นมรรคผลนิพพานเนี่ยนะที่เป็นของแท้เนี่ยก็อยู่ในจิตนะเรียกว่ามรรคจิตผลจิตเนี่ย นะเพราะฉะนั้นการใช้เครื่องมือตรวจวัดนะทางวิทยาศาสตร์นะครับโดยการใช้ ในบริบทของขันธ์ห้าเนี่ยจึงไม่สามารถไปตรวจวัดนะความเป็นพุทธะ นะหรือว่าการรู้แจ้งเห็นจริงนะในเรื่องปรากฏการณ์ของจิตได้นะในเรื่องของมรรคผลนิพพานได้ในเรื่องของอริยสัจสี่ได้นะครับผมจึงเปรียบเทียบอย่างนี้แหละครับว่าการเอาวิทยาศาสตร์เนี่ยไปตรวจวัดพุทธะเนี่ย นะตรวจวัดไม่ได้ นะครับเพราะว่าสิ่งที่ เป็นพุทธะเนี่ยหรือว่าจิตผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ยนะครับจะต้องละกิเลสสังโยชน์ได้นะก็คือกิเลสสังโยชน์3กิเลสสังโยชน์5กิเลสสังโยชน์10เนี่ยต้องเป็นโลกุตตรธรรม นะเป็นจิต นะที่เรียกว่าเหนือโลกนะโลกุตตรจิตนะซึ่งจะเกิดขึ้นนะในบุคคลที่บรรลุธรรมนะเป็นขั้นๆไปก็มี4ขั้นนั่นเองนะที่เรียกว่า อริยบุคคลนะ4ประเภทนะซึ่งจะได้มรรคจิตผลจิตแล้วนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะวัดพุทธะเนี่ยจึงไม่ได้วัดได้ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะหรือว่าการตรวจวัดด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เป็นไปไม่ได้เลย นะเพราะว่าจิตเนี่ยมันเหนือขันธ์ห้านะครับนะขันธ์ห้าเนี่ยมันไม่ใช่จิต นะมันเป็นสิ่งที่เหนือพ้นไปนะก็เปรียบเสมือนเรา ต้องการจะไปสำรวจเอกภพอะนะสิ่งที่อยู่นอกโลกออกไปนะเอกภพนะนอกระบบสุริยะจักรวาลไกลโพ้นออกไป เราจะใช้การสำรวจสิ่งที่มันนอกเหนือโลกไกลโพ้นไปเนี่ยนะด้วยบอลลูนได้ไหม บอลลูนซึ่งมันมีขีดความสามารถเนี่ยเพียงแค่อยู่ในกรอบของโลกแรงดึงดูดของโลกเท่านั้นมันไม่สามารถพ้นแรงดึงดูดของโลกไปได้นะเพราะฉะนั้นผมจึงเปรียบเทียบว่านะเอาวิทยาศาสตร์ไปตรวจวัดความเป็นพุทธะนะเอาวิทยาศาสตร์ไปอธิบายปรากฏการณ์นะของจิต เรื่องของอริยสัจสี่เรื่องของมรรคผลนิพพานเนี่ย เทียบไม่ได้นะครับเพราะว่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยใช้ภายใต้กระบวนการของขันธ์ห้านะซึ่งมันยังไม่พ้นไปนะครับนะจากความยึดติดถือมั่นในขันธ์ห้านะยังไม่สามารถพ้นไปได้เหนือขันธ์ห้าขึ้นไปนะเพราะฉะนั้นการเอาวิทยาศาสตร์ไปตรวจวัดนะความเป็นพุทธะเนี่ยก็เหมือนเอาบอลลูนเนี่ยแหละครับ เอาบอลลูนที่มันถูกแรงดึงดูดของโลกเนี่ยดึงอยู่ไม่สามารถพ้นแรงดึงดูดโลกไปได้ ก็เอาบอลลูนนะครับไปตรวจวัดไปสำรวจเอกภพ universe มันจะสำรวจความจริงของเอกภพ เจอไหมฮะ มันก็เป็นไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นขอบเขตที่เห็นนะจากบอลลูนนะในการมองเอกภพเนี่ยก็จะเห็นเพียงภาพ แล้วก็ค่อยเอามาประติดประต่อเรื่องราวนึกคิดเอานะหรือว่าคำนวณเอาอย่างเงี้ยนะครับก็คือหลักการที่เรียกว่าอยู่ภายใต้ขันธ์ห้านั่นเองนะมันอันนี้เป็นหลักการที่สำคัญนะครับเพราะผมเห็นนะคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์นะคนที่อ้างว่าตนเองเนี่ยนะมีผู้เชี่ยวชาญเชื่อมั่นวิทยาศาสตร์เนี่ย อธิบายเรื่องของจิตนะเรื่องของพุทธศาสนาเนี่ย แบบวิทยาศาสตร์เนี่ยอธิบายได้ตื้นเขินเกินไปนะเพราะมั่นใจในเครื่องมือวิทยาศาสตร์มากเกินไป มั่นใจว่าวิทยาศาสตร์เป็นคำตอบของทุกอย่างรวมถึงพุทธศาสนาเนี่ยต้องบอกว่า ยังไม่ใช่นะครับ นะพระพุทธเจ้าตรัสรู้นะ ขึ้นในโลกเนี่ยนะครับนะก็ไม่มีเครื่องมือวิทยาศาสตร์ใดๆนะก็ไม่มีกระบวนการวิทยาศาสตร์ใดๆนะครับแต่พระองค์เนี่ยตรัสรู้ขึ้นภายในจิตของพระองค์ นะเป็นเพราะว่าพระองค์เจริญอริยมรรคมีองค์8ประการ แล้วไปถึงแก่นนะครับก็คือจิตของพระองค์ซึ่งพ้นขันธ์ห้าไป นะเมื่อพระองค์นะไปถึงจิตนะเห็นนะเหตุที่อยู่ในจิตเนี่ยคือสมุทัยคือกิเลสตัณหาเนี่ยเป็นเหตุทำให้เกิดทุกข์แล้วพระองค์ก็นะเจริญอริยมรรค8นะซึ่งเป็นเครื่องมือที่สามารถประหารกิเลสได้สามารถละกิเลสสังโยชน์3สังโยชน์5สังโยชน์10ได้ ก็บรรลุธรรม ก็เป็นทีละขั้นนะครับนำตั้งแต่โสดาปัตติผลสกิทาคามิผลอนาคามิผลแล้วก็อรหัตผล เมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วจึงมาสอนโลกเอาไว้นี่แหละครับสัจธรรมความจริง เรื่องราวทั้งหมดที่พระเจ้าตรัสรู้เนี่ยแต่ก่อนพุทธศาสนาไม่มีศาสนาวัตถุไม่มีศาสนาพิธี นะเป็นเรื่องของจิตล้วนๆเรื่องของทุกข์และการดับทุกข์ล้วนๆเรื่องของ มรรคจิตผลจิตล้วนๆซึ่งเกิดขึ้นในจิตนะครับ นะเพราะฉะนั้นการเอาวิทยาศาสตร์นะไปตรวจวัดความเป็นพุทธะเนี่ยก็เหมือนเอาบอลลูนนั่นแหละ นะไปตรวจวัดสำรวจ “เอกภพ” ซึ่งมันไม่สามารถพ้นแรงดึงดูดไปได้นะเพราะฉะนั้นเอาขันธ์ห้าไปค้นหาความจริงนะของอริยสัจสี่ของมรรคผลนิพพานเนี่ยจึงเป็นไปไม่ได้เลยคิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้ นะต้องพ้นจากคิดไปก่อน นะแล้ววันหนึ่งก็จะรู้ได้ต้องปฏิบัติด้วยตนเองนะครับปัจจตังเวทิตโพวินยูหิตินะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ